ลึกเข้าไปในชุมชนเก่าแห่งหนึ่ง ยังคงมีอาคารเรียนไม้สองชั้น ที่ยืนเงียบอยู่กลางเงาไม้ใหญ่ ว่ากันว่า แม้โรงเรียนแห่งนี้จะปิดร้างไปนานแล้ว แต่ทุกค่ำคืน เสียงฝีเท้าเด็กนักเรียนยังคงดังก้องอยู่ในทางเดิน คืนนี้ ถ้าคุณลองเดินผ่านโรงเรียนร้างหลังนี้ จะกล้า หยุดฟังเสียงในความมืด หรือจะเร่งเดินหนี ลองฟังดูสิคะ เสียงฝีเท้าที่ได้ยิน อาจจะไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oracle of Time เราจะพาคุณเดินทางไปกับเรื่องเล่า วิดีโอ และแรงบันดาลใจ Oracle of Time ขอนำเสนอ
ในค่ำคืนหนึ่งของฤดูฝน นวล หญิงสาววัย30ต้นๆ ผู้เคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแห่งนี้ หลังจากที่ต้องย้ายเมืองไปนาน เธอกลับมาเยี่ยมโรงเรียนอีกครั้ง พร้อมเพื่อนสนิทอีกสองคนสำหรับนวล โรงเรียนเก่านี้ไม่ใช่แค่สถานที่ในอดีต แต่มันคือความทรงจำ ทั้งรอยยิ้มและน้ำตา คือบ้านหลังที่สองในวัยเด็ก ที่มีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ในทุกซอกมุม แต่ใครจะคิดว่าเสียงเล่าลือที่เคยฟังผ่านหู เรื่องเสียงฝีเท้าเด็กนักเรียนในยามค่ำคืน มันจะตามหลอกหลอนมาจนถึงปัจจุบัน คืนนั้น นวลกับเพื่อนทั้งสอง ไม่ได้กลับมาเพียงเพื่อรำลึกอดีต แต่พวกเธออยากรู้ว่าเสียงในความมืดที่ทุกคนพูดถึง มันเป็นแค่ตำนาน หรือมีบางอย่างซ่อนอยู่จริงๆ บางที สิ่งที่ผลักดันให้นวลกลับมา อาจเป็นความกลัวที่ยังค้างคา หรือความอยากท้าทายอดีต เพียงเพื่อจะได้ปล่อยวาง และเข้าใจตัวเองอีกครั้ง คืนนี้ ความจริงของโรงเรียนเก่าแห่งนี้กำลังจะถูกเปิดเผย ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เม็ดฝนกระทบหลังคาไม้เก่า เสียงดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นดินเปียกปนกลิ่นไม้ผุ ลอยอบอวลในอากาศ นวลและเพื่อนค่อยๆเดินเข้าไปในอาคารเรียน พื้นไม้ทุกแผ่นส่งเสียงเอียดอาร์ตเบาๆใต้ฝ่าเท้า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกังวลใจ ไฟฉายในมือส่องไปตามผนังไม้เก่า เงาเตี้ยๆขยับไหวไปตามแสง ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ในความมืด นวลได้ยินเสียงน้ำหยด ดังติ๋งติ๋งจากเพดาน และกลิ่นอะไรบางอย่าง เหมือนเสื้อผ้าเด็กที่ถูกเก็บไว้นาน ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งเบาๆดังแว่วจากทางเดินชั้นสอง แต่เมื่อทุกคนหยุดฟัง เสียงนั้นก็หายไป ได้ยินไหม เสียงกระซิบเบาๆของเพื่อน ทุกคนกอดไฟฉายแน่น หัวใจเต้นแรง เสียงฝีเท้าวิ่งวนกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่มีเงาเด็กคนไหนอยู่ตรงนั้นเลย บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบผิดปกติ เสียงฝนข้างนอกเหมือนจะห่างไกลออกไป ภายในอาคาร เหลือเพียงเสียงฝีเท้าที่ไม่มีตัวตน ตอนนี้ทุกคนรับรู้แล้วว่า โรงเรียนเก่าแห่งนี้ไม่ได้มีแค่พวกเขาอยู่ ขณะที่พวกเรากำลังเดินช้าๆไปตามทางเดินเก่าของชั้นสอง เสียงฝีเท้าเล็กๆกลับดังแว่วมาอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่หันไปมอง ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น จังหวะหนึ่ง ไฟฉายของเพื่อนกระทบเข้ากับสมุดจดเล่มเก่าๆ ฝุ่นหนาปกคลุมปกสมุดไว้ นวลก้มลงเปิดดู ข้างในมีลายมือเด็กเขียนไว้ว่า วันนี้หนูไม่อยากกลับบ้าน หนูกลัวความมืด ทันใดนั้น หน้าต่างห้องเรียนที่ควรจะปิดแน่น กลับค่อยๆเปิดออกเอง เสียงลมวูบเย็นยะเยือกพัดเข้ามา พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ แสงไฟฉายสะท้อนกับกระดานดำที่ปลายห้อง ในความมืด นวลเห็นเงาดำเล็กๆ ขยับไปมา เหมือนเด็กนักเรียนสวมชุดนักเรียนประถมกำลังเดินวนเวียน ไม่ไปไหน นวลค่อยๆส่องไฟเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่แสงไฟฉายแตะโดนเงานั้น ทุกอย่างกลับเงียบกริบ ทั้งเสียงฝีเท้า และเสียงหัวเราะหายไปในความมืด ความเย็นเยือก และกลิ่นความกลัว เหมือนคืบคลานเข้ามาแทนที่ ทุกคนได้แต่ยืนนิ่ง ไม่กล้ากระพริบตา ในใจรู้ดีว่า สิ่งที่อยู่ตรงนี้อาจไม่อยากให้ใครกลับบ้านไปง่ายๆ จู่ๆ เสียงฝีเท้าในความมืด เริ่มดังถี่ขึ้น หัวใจของนวลกับเพื่อนเต้นรัว ทุกคนรีบพากันวิ่งไปที่ประตูหน้าโรงเรียน แต่ประตูไม้เก่ากลับขยับไม่ออก มันเหมือนถูกล็อกแน่นจากข้างใน เสียงเด็กหัวเราะแผ่วๆ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ เสียงฝีเท้าวิ่งวนรอบตัว ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศเย็นเยือกในความมืด นวลพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอกลับแผ่วเบา เหมือนไม่มีใครได้ยิน ทุกคนเริ่มร้องไห้ กอดกันแน่น ทันใดนั้น ไฟฉายในมือก็ดับลง ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงฝน ในความมืดนั้น เหลือเพียงลมหายใจของตัวเอง กับเสียงร้องไห้ในความมืดที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร เมื่อทุกคนลืมตาตื่น ก็พบว่าตัวเองนั่งอยู่หน้าประตูโรงเรียน ข้างนอก แสงเช้าส่องลอดเข้ามา แต่ในใจยังคงเย็นเฉียบ นวลก้มลงมองแขนของตัวเอง บนผิวมีรอยมือเล็กๆ เปื้อนฝุ่น กุมอยู่แน่น รอยมือเหล่านั้น อาจเป็นของเด็กๆ ที่ยังคงติดอยู่ที่นี่ ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย หลังจากวันนั้น นวลค้นหาความจริง จึงได้รู้ว่า เมื่อ 30 ปีก่อน เคยเกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงเรียนนี้ในเวลากลางคืน เด็กหลายคนติดอยู่ในอาคาร พวกเขาไม่เคยมีโอกาสได้กลับบ้าน และบางที เสียงฝีเท้าที่ดังในความมืด อาจเป็นเสียงของใครบางคน ที่ยังคงรอคอย ก่อนจะจบคืนนี้ ขอฝากคำเตือน ถ้าคุณมีเหตุจำเป็น ต้องเดินผ่านโรงเรียนเก่าแห่งนี้ในยามค่ำคืน ไม่ว่าจะได้ยินเสียงฝีเท้า หรือเสียงกระซิบเบาๆในความมืด อย่าหันกลับไปมอง เพราะคุณอาจจะเห็นใครบางคนที่รออยู่ตรงทางเดิน และถ้าเสียงฝีเท้านั้นยังคงเดินตามคุณ จงเดินต่อไป อย่าหยุด เพราะพวกเขาอาจจะอยากมีเพื่อน และรอใครสักคนเดินไปด้วยกัน ตลอดกาล
ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังเรื่องเล่าหลอนๆ จากช่อง Oracle of Time ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะพาคุณเดินทางข้ามกาลเวลา ไปรู้จักความลับและตำนานที่ซ่อนอยู่ในทุกค่ำคืน คืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ